สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านนะคะ วันนี้นะคะผู้ที่จะมาร่วมตอบคำถามกับเรา นักวิชาการของบริษัทยูนิไลฟ์พี่นกนิชชาลีปาบูทองค่ะ สวัสดีค่ะพี่นก
สวัสดีค่ะ
คำถามในวันนี้นะคะพี่นกมาจากเกษตรกรกลุ่มผู้ทำนาหว่านข้าวแห้งค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พบปัญหาหญ้าหวายระบาดค่ะลักษณะอาการแบบนี้ต้องทำอย่างไรได้บ้างคะ
ลักษณะของหญ้าหวายนะคะ มันจะเป็นวัชพืชเขาเรียกวัชพืชข้ามปีนะคะ
ค่ะ
ตัวมันเองน่ะมีไหลอยู่ใต้ดินนะคะไอ้ไหลใต้ดินเนี่ยมันก็จะเป็นข้อข้อป้องป้องเวลาเกษตรกรเขาไถ
อืม
ไหลพวกนี้มันก็สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้อีก นะคะ อันดับที่สองก็คือตัวของหญ้าหวายนะคะ เวลามันอยู่ที่เหนือผิวดินนะคะ
ค่ะ
ตัวมันเองเป็นป้องๆใหญ่ๆ เปลือกมันจะแข็ง ใบมันมีขนาดเล็ก
อืม ค่ะ
เวลาพ่นยาไปทำลายมันอ่ะ มันจะทำลายได้ยาก
อืม
และทุกข้อทุกป้องที่มันขาดนะคะ ไม่ว่าจะต้นใต้ดินหรือว่า ต้นที่อยู่เหนือดินนะคะมันพร้อมที่จะงอกได้ตลอดเวลา
ค่ะ อืม
ตากแดดมันยังไม่ตายเลยค่ะ
โอ้ร้ายกาจมากเลยนะคะหญ้าหวายเนี่ยแล้วแนวทางในการที่จะป้องกันหญ้าหวายในนาหว่านข้าวแห้งเนี่ยค่ะเรามีแนวทางอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คือเนื่องจากว่านาหว่านข้าวแห้งนะคะ พฤติกรรมของเกษตรกรก็คือเขาจะไถดินแล้วก็ตากแดดไว้เดือนหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วถึงจะหว่านข้าวแล้วก็คาดกบแล้วก็พ่นยาคุม
ค่ะ
ไอ้ยาคุมพวกนี้มันจะคุมค่าหญ้าหวายไม่ได้นะคะ
อืม
วิธีการที่จะถูกต้องก็คือ ต้องพ่นกำจัดนะคะ หรือว่าฆ่าหญ้าหวายก่อนนะคะ
อืม
เสร็จแล้วพอหญ้าหวายแห้งดีแล้วนะคะ ถึงจะไถดิน
ค่ะ
นะคะ แล้วถึงจะ พรวนดินแล้วก็ถึงจะหว่านข้าวแห้ง เพราะฉะนั้นยูนิไลฟ์ขอแนะนำนะคะ ตัวกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมค่ะ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมเมื่อสัมผัสกับหญ้าหวายจะดูดซึมผ่านใบนะคะ เข้าไปตามลำต้น แล้วก็ลงไปทำลายไหลใต้ดิน
อืม
นะ แต่เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ตัวหญ้าหวายเองเนี่ย เนื่องจากว่าท่อนของเขาเป็นมัน เพราะนั้นโอกาสที่สารนะมันจะเข้าไปสัมผัสแล้วดูดซึมยาก
ค่ะ
เพราะนั้นควรจะต้องผสมกับคาวากินด้วยค่ะ
อืม
หลังจากพ่นนะคะ ทีนี้มันก็มีประเด็นอีกนะ
ค่ะ
คือหญ้าหวายมันงอกอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ มันมีฟางข้าวนะคะ มันมีเศษซากของพืชของวัชพืชเนี่ยคุมอยู่นะคะ เพราะนั้นเกษตรกรที่พ่นควรจะใช้การพ่นที่สม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์สะพายหลัง หรือเครื่องลากสายนะคะ ฉีดอัดลงไปให้สม่ำเสมอเลยค่ะ
ค่ะ
ถ้าฉีดอัดลงไปสม่ำเสมอนะคะ มันก็จะไปโดนส่วนหนึ่งแล้วก็จะดูดซึมไปโคนต้น หรือว่าที่อยู่ใต้ฟาง
อืม ค่ะ
มันก็จะได้ตายพร้อมกัน
แล้วการพ่นสารนะคะพี่นกเราต้องพ่นไปแล้วสักกี่วันนะคะถึงจะเริ่มทำนาได้
ค่ะ อย่างน้อยนะคะต้องประมาณ7วันนะคะแล้วเสร็จแล้วเกษตรกรเขาก็จะไถแล้วก็ตากดิน มันก็จะพลิกเอาไอ้เง่าใต้ดินขึ้นมาตากแดดอีกรอบหนึ่ง มันก็จะช่วยทำให้หญ้าหวายได้ตายสนิทดีขึ้น ค่ะ
อย่าลืมนะคะเกษตรกรท่านไหนนะคะที่ประสบปัญหาหญ้าหวายในนาหว่านข้าวแห้งนะคะสามารถนำกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมนะคะและคอปเปอร์กรีนนะคะไปปรับใช้ในนาข้าวของท่านได้นะคะแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันกำจัดหญ้าหวายในนาข้าวนะคะ และสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ